ครับเพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตยอดขายนะครับสำหรับ ขายน้ำอ้อยสดนะครับที่ตลาดนัดชุมชนนะครับตอนนี้ตลาดวายแล้วนะครับเนี่ยตลาดวายแล้ว คนเริ่มหลงเหลงละหลงเหลงแล้วนะครับเมื่อกี้ยังพลุกพล่านอยู่นะครับ หลงเหลงแล้ว เดี๋ยวอัปเดตครับคลิปที่แล้วนี่ได้ร้อยห้าสิบ คลิปเมื่อกี้นะถ่ายไปเมื่อกี้ได้ตอนนี้ได้สามร้อยนะครับ สามร้อยยี่ สามร้อยยี่สิบห้าบาท นับแล้วนะครับนับแล้ว สามร้อยยี่สิบห้าบาท มันมีแก้วละ ยี่สิบ แก้วละสิบแล้วก็ ขวดละสิบขวดละยี่ทำไมถึงมีเศษห้าบาทก็คือมีเด็กมาขอซื้อครับ เด็กมาขอซื้อห้าบาทก็เลยขายไป ก็เลยขอซื้อขอซื้อขวดละสิบขอซื้อห้าบาทเออได้ไม่มีปัญหานะ ให้เด็กไปเพราะนั้นก็เลยมีเศษห้าบาทนะครับสามร้อยยี่สิบห้าบาทครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บแล้วผมหิวข้าว ผมเก็บละ หิวข้าวกลับไปกินข้าวบ้านตอนนี้ หกโมงสี่สิบนะหกโมงสี่สิบแล้ว ใกล้ๆครับเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนี่ขายในหมู่บ้านครับเนี่ยนี่ขายในหมู่บ้าน ถ้าเป็นอ้อยตัวเองเนี่ยโหแจ๋วเลยนะครับ รายได้สักวันละหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แจ๋วเลยนะครับถ้าเป็นอ้อยของตัวเองนี่ วันนี้ก็ไปใส่ปุ๋ยอ้อยมาวันนี้ได้งานอยู่ครับกลางวันใส่ปุ๋ยอ้อย เย็นๆก็มาขายของมีรายได้เข้าทุกวัน โอเคครับอัปเดตให้ชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ